สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลครับ ครับมื้อนี้มาเตรียมความพร้อมครับ เอามื้ออื่นจะเอาแม่นี่พาออกจากลูกครับ ยาคือยานมลูกครับ เอาฉีดตัวนี้ครับ ก่อนจะหย่านมหนึ่งวันครับ วิตามิน เอ ดี อี สาม อี ครับ ห้าซีซีครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะฉีด ฉีดเพิ่นนะครับ นี่ครับ เคลียร์เบาๆครับ ตอนเพิ่นกินอาหาร ดูดมาแล้วห้า ห้าซีซีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะฉีดเอง นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว มื้ออื่นเราก็จะไป เอ่อ เป็นการให้ ให้ยาถ่ายพยาธินะครับ ยาถ่ายพยาธิเราก็สิฉีด ฉีดใส่ใต้ผิวหนังครับ ผมจะ จะลองฉีดใต้ผิวหนังบริเวณนี้ครับ ที่มันบางๆที่สุดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีดมื้ออื่น เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ มื้ออื่นเช้าก็จะเอาแม่เพิ่นลงก่อนนะครับ ต่อไปก็จะ จะเอาลูก ลูกเพิ่นขึ้นกรงอนุบาลครับ ครับ วางไว้ลูกก็จะให้เป็น ให้เป็นยาบำรุงครับ บำรุงคาโตซาน ฉีดเพื่อกระตุ้นการกินอาหารครับ ตัวละหนึ่งซีซีครับ ก่อน ก่อนเราจะหย่านมเราก็ เอ่อ ได้ลด ลดอาหารแม่เพิ่นลงแล้วเนาะครับ จากสองกิโลครึ่ง สองจุดห้ากิโล จะเหลือมาอยู่หนึ่งจุดห้ากิโลครับ แล้วมื้ออื่นเราก็จะให้เหลือกิโลหนึ่งครับ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นสร้างน้ำนมนะครับ ให้เพิ่นกินน้อยลง น้ำนมก็จะออกน้อย ลูกก็จะบ่ค่อย บ่ค่อยกินนม จะหันมากินอาหารแทนครับ นี่ครับ คือให้วันเสาร์เหลือส่ำนี้ครับ จะให้บ่หลายเนาะครับ ให้น้อยน้อย แต่ว่าให้ ให้เพิ่นเป็นอาหารใหม่ มื้อนี้ผมก็จะล้าง ล้างราง ล้างรางก็เททิ้ง ก็จะให้ใหม่ครับ ให้บ่หลาย ให้เทื่อละกำมือหนึ่งครับ กินบ่หมดเราก็จะเอาทิ้งนะเลยนะครับ เพราะว่าอาหารก็จะได้หอม สดใหม่อยู่ตลอดนะครับ ลูกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ มื้ออื่นก็จะครบยี่สิบห้ามื้อเต็มครับ มื้ออื่นก็จะได้เอาย้ายออกจากแม่แล้วครับ แม่ก็ผอมลงไปนิดนึงครับบ่บ่ถึงกับผอมแห้งนะครับ รอติดตามครับมื้ออื่นเราก็จะเป็นการให้ยาถ่ายเพิ่นนะครับยาถ่ายพยาธิ เอาย้ายลงจากเตียงคลอดเราก็จะเป็นซองซองยืนธรรมดานะครับ เตรียมผสมครับ ตอนนี้ผมก็ให้อาหารแม่พันธุ์นะครับ ให้แล้วเป็นส่วนหนึ่งครับ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ